สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า จุดเปลี่ยนประเทศไทย ท่านผู้ชมครับมีใครบางคนพูดว่าการเลือกตั้งทั่วไปที่จะถึงในวันที่สามกรกฎาคมนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทย แต่สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้ว เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ถึงแม้จะเป็นครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของประเทศไทยก็จริง แต่จะถึงขนาดทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างทันตาเห็นนั้น ยังคงต้องดูไปก่อน เพราะต้องยอมรับความจริงว่าอุปสรรคขัดขวางมีมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มอำนาจนอกระบบและกลุ่มอำนาจที่ร่วมกันก่อรัฐประหารเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านั้นยังคงยึดกุมอำนาจในการควบคุมประเทศ และอาจไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งก็ได้เพราะอาจจะรู้อยู่แก่ใจว่าถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้ง อาจจะต้องพ่ายแพ้ต่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ขนาดต้องประกาศพรกฉุกเฉินใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหลายหมื่นนายออกมาปราบปรามและสลายการชุมนุมของนปชแดงทั้งแผ่นดิน จนมีผู้เสียชีวิตถึงเก้าสิบเอ็ดศพและบาดเจ็บ สองพัน คนแถมยังจับกุมคุมขังแนวร่วมนปชอีกจำนวนหลายร้อยคน เพียงเพื่อแลกกับการไม่ต้องยุบสภาตามคำเรียกร้องของผู้ชุมนุมเท่านั้นเองก็ยังทำมาแล้ว แม้ในขั้นสุดท้ายนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะประกาศยุบสภาในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม แต่ก็เป็นไปด้วยความอีหลักอีเหลือยึกยึกยักยักจนผิดสังเกต ในท่ามกลางข่าวหนาหูว่าถึงแม้จะมีการยุบสภาแต่ก็จะไม่มีการเลือกตั้ง พร้อมๆไปกับข่าวที่กระพือโหมออกมาเป็นระยะว่า ถึงแม้จะมีการเลือกตั้ง และถึงแม้พรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้ง แต่พรรคเพื่อไทยก็จะไม่ได้เป็นรัฐบาลอยู่ดีเพราะทหารและอำนาจนอกระบบไม่ยอม ซึ่งต้องยอมรับว่าข่าวแบบนี้มันบั่นทอนและสะเทือนขวัญและกำลังใจของผู้รักประชาธิปไตยเป็นอย่างมาก เรื่องแบบนี้เกิดมาเป็นคนไทยที่รักประชาธิปไตยและต่อต้านการรัฐประหารต้องทำใจ เพราะก้าวได้ก้าวมาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้ว อย่างน้อยที่สุดก็คิดเสียในแง่ดีว่าการที่เขายอมยุบสภาให้มีการเลือกตั้ง แสดงว่าฝ่ายอำนาจนอกระบบไม่มีหนทางอื่นแล้ว ที่จะรักษาอำนาจของตนเอาไว้เพราะถ้าปฏิวัติได้เขาคงปฏิวัติไปแล้วไม่ปล่อยให้ล่วงเลยมาถึงขนาดนี้และถ้าสามารถยื้อเวลาให้นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ในอำนาจต่อไปเรื่อยๆจนกว่าสภาจะครบวาระเขาก็คงจะทำแล้วเช่นกัน อีกอย่างหนึ่งเขาก็คงมั่นใจแล้วว่าถึงแม้จะปล่อยให้มีการเลือกตั้ง โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้ง ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายและถึงแม้พรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งเขาก็มีกลไกตามรัฐธรรมนูญและทางกฎหมาย ที่จะขัดขวางและสกัดกั้นมิให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล หรือถึงแม้จะจัดตั้งรัฐบาลได้ก็อยู่ไม่ได้เพราะต้องไม่ลืมว่าดาบอาญาสิทธิ์ทุกเล่มไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกากองทัพหรือแม้แต่สวประเภทสรรหาล้วนอยู่ในมือของผู้กุมอำนาจนอกระบบอย่างเต็มที่ ที่น่าสังเกตก็คือระยะเวลาในการยุบสภาที่นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะทำท่าเงื้อง่าราคาแพงมาตั้งนานแสนนานแต่เพิ่งมายุบได้เอาต่อเมื่อถึงวันที่สิบพฤษภาคม หลังจากที่พลเอกธีรเดชมีเพียรได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานวุฒิสภาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าทันทีที่มีการยุบสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภาก็ทำหน้าที่ประธานรัฐสภา ถ้าบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้น ในระหว่างที่ยังไม่มีสภาผู้แทนราษฎรและยังไม่มีรัฐบาล ก็ประธานวุฒิสภาคนนี้แหละที่จะมีอำนาจในการควบคุมประเทศในฐานะนอมินีของกลุ่มอำนาจนอกระบบ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คาดหวังไว้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยก็คงต้องรอดูไปก่อน แต่ในทางความเป็นจริงแค่สามารถฝ่าด่านเลือดและวงล้อมอำมหิตจนสูญเสียอะไรต่อมีอะไรไปมากมายมาจนได้มีโอกาสเลือกตั้ง ซึ่งเป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวของนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ก็น่าจะถือได้ว่ามาได้ไกลพอสมควรแล้วจะว่าชนะแล้วก็คงยังคงพูดไม่ได้ไม่เต็มปาก ต่อเมื่อได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งแบบถล่มทลายนั่นแหละ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของจุดเปลี่ยนประเทศไทยได้อย่างเต็มปากเต็มคำ สรุปอนาคตประเทศไทยและลูกหลานไทยอยู่ในกำมือของประชาชนเท่านั้นจริงๆ อย่าลืมว่าวันที่สามกรกฎาคม แห่กันไปเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งให้มันถล่มทลายไปเลย บ้านนี้เมืองนี้จะได้ปลอดภัยจากการรัฐประหารและการสั่งฆ่าประชาชนเสียที ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าจุดเปลี่ยนประเทศไทยก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ